ท่านผู้ชมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง tangthon ในช่อง tangthon เซ Channel นะครับผม แต่วันนี้อยู่กับผม tangthon นะครับ เรามาต่อกันในคลิปที่ 2 กับยึดจุดสัญญาณ challenge 100 จุดสัญญาณในเกม War Robot นั่นเองนะครับมาในเกมนี้เนี่ยจะมาดูซิว่า เราจะได้กี่จุดสัญญาณกันนั่นเองนะครับ โอเค ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเนี่ย
ท่านผู้ชมฮะ
เราได้เริ่มกันที่เรียบร้อยแล้วเนาะโอเคเดี๋ยว ฮาปี้เนาะปีจุดสัญญาณนั่นเองนะ โอเคนะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะครับ เรายึดไว้ 17 จุดเนาะ ถ้าเรายึดจุดสัญญาณตรงนี้จะเป็น 18 จุดนะท่านผู้ชม ทัน โอเค ถือว่าเราช่วยอยู่นะ 18 จุดแล้วนะ ออกมาตรงนี้นะเขายึดเร็วกว่าเรา โอ้ไลโตริปเปอร์ เรายิงไปเลยนะ หมดแม็กเขาก็ตายนะท่านผู้ชม เรียบร้อยนะ1 คิวครับท่านผู้ชมฮะ เดี๋ยว เดี๋ยวหาจังหวะยึดดีกว่านะ เฮ้ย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 อย่าดันนะ โนโนโนอย่าดันอย่าดัน ขอรอเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราลองบินดู ว้าฮ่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 าว้าฮ่าฮ่าฮ่าว่าแล้ว ว้าฮ่าฮ่าฮ่า โดนผมหล่อไปนะท่านผู้ชม แหมสเต็ปต้องงี้นะเวลาเราเจอใครติดเนี่ย โอ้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  ไม่ทันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราเล่นบ้างดีกว่า หาที่แคมป์นะ เรายึดได้18จุดอยู่นะท่านผู้ชม มาเดี๋ยวเราเล่นเรื่อยๆนะ เดี๋ยวเพื่อน โอ้เขาก็แรงเหมือนกันนะ ยิงตอนเขาบินพอดีนะท่านผู้ชม ไม่ทัน เรารอใหม่ก็ได้นะ เรายิงเขาอีกทีนะท่านผู้ชม อันนั้นแพ้2ตัวเลยนะท่านผู้ชม เรียบร้อยนะอย่างนี้บินอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับท่านผู้ชม โอเค รอหายตัวนะ เดี๋ยวเราไปยึดจุดก่อน อุ้ยเพื่อนเรา จุดที่19นะ โอเค ชึบชึบชึบ เรียบร้อยครับจุดที่19นะ เดี๋ยวเราวาไปจุดตรงข้ามกันเลย มันจะง่ายกว่า อุ้ย ไปแล้วจ้า จุดที่เท่าไหร่กันนะ เป็นคิวนะจุดที่19กำลังลงนะท่านผู้ชมแป๊บนึง จุดที่19นะ โอเค 19จุดเป็นที่เรียบร้อยนะเดี๋ยวเรา <coughs> ยึดฝั่งตรงข้ามกันเลยนะท่านผู้ชม ยิงก่อนไปสักหน่อยนะ บ๊ายบายจ้า ปิ้ว โอเคท่านผู้ชมครับ <laughs> แหมท่านผู้ชมนิวตันนี่เล็งเราอยู่เลยนะ เดี๋ยวหลบก่อนนะท่านผู้ชม เฮ้ยตรงนี้ ว้าวว้าวว้ายว้ายว้าย โอ้โหไม่ทันนะท่านผู้ชม แหมมีน็อต เรายึดได้19จุดแล้วนะ แต่เพื่อนเรา โอ้โหตายไวมากนะผู้ชม นิวตันโอ้ย โหท่านผู้ชม ไม่ได้อะไรอย่างงี้ คุณก็นิวตันอ่ะมาดิไททันสเลเยอร์นะท่านผู้ชม มา เพื่อนช่วยหน่อยเพื่อน Raptor เออท่านผู้ชมไม่ โอ้โห เรียบร้อย <laughs> เนี่ย19จุดอยู่เลยท่านผู้ชม ผมว่า ไม่ทันแล้วนะ เขาแรงกว่านะท่านผู้ชมแรงกว่ามากเลย แล้วเพื่อนเราไม่ยึดจุดเลยนะ โอ้โห เรียบร้อยนะท่านผู้ชม แม่เกมนี้เราก็ยึดได้2จุดนะ เป็น19จุดเนาะ น่าเสียดายจริงๆเลย ไม่เป็นไรท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรอเกมหน้ากันดีกว่าว่าจะได้กี่จุดกันนะครับท่านผู้ชมครับเรามาอยู่กันในเกมที่2กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะส่วนเกมนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาสกายลอสลงทำคะแนนยึดจุดนะ โอเคไป จุดที่20นะท่านผู้ชม20 21โอเค22หรือเปล่า จุดที่22นะท่านผู้ชม เราหลบตรงนี้นะเขายิงเราไม่ได้หรอก อย่างนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวลงดีกว่าท่านผู้ชม แน่ใคร10เราได้22จุดแล้วนะ โอ้โห ถือว่ายังโอเคอยู่ไปเพื่อน จุดที่23นะ จึบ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  โอเค ไปข้างหลังกันอ่ะเอาไป บึ้ม อือหือ นี่ใคร10เราได้23จุดแล้วนะ ได้เลยได้เลยหายตัว2ตัวนี้เดี๋ยวผม หาจังหวะเอาโอฟิออนบินนะ โอ้โหไม่ตายนิดเดียวนะท่านผู้ชม น่าเสียดายจริงๆเราไปยึดจุดก่อนนะ โอ้โห แรงเหมือนกันนะเนี่ย เดี๋ยวเรายึดจุดกันนะ จุดที่24นะท่านผู้ชม ผมบินเลยนะ วูบ ยังไงโดนรีเฟกเตอร์ โอ้โหเขาหายตัวเลยนะ ขึ้นขึ้นโอ้โหไม่ทัน เฮอริเคนเขานี่แรงมากเลยนะ อ่ะไม่เป็นไร <laughs> โดนสะกิดไปนะ3เม็ดโอ้โหท่านผู้ชมไฟ10นี้ยังแรงอยู่เหมือนเดิมเลยนะ ใครที่หามาเล่นเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ลองหาซื้อกันเล่นดูได้นะ อ่ะเดี๋ยวเราไปทำหน้าที่ยึดจุดต่อดีกว่า ว้ายว้าย แรงมากเลยท่านผู้ชมตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ว่าทำไมแรง โอเคเดี๋ยวผมเล่นดีๆละเอาโอเคออนมาดีกว่า ว้าว ยังรอดอยู่นะท่านผู้ชม สวยเพื่อนแจ๋ว เออ งานแม่อะไรอะท่านผู้ชม ติดตามได้ด้วย โอ้โห เอาลูก2ตัวเลยเหรอ จังหวะยิงแล้วกัน ยังไงเราก็ยังอันนี้ได้อยู่นะ บินขึ้นเลยบินขึ้น เดี๋ยวเพื่อนยึดจุดได้แล้ว เราบินบ้างเลย โอฟิออนโอฟิออน ไม่ใช่ดิไอเดกอน ยิงไม่โดนเลย <laughs> เฮอริเคนนี่ก็จะยิงเราอย่างเดียวเลยนะ โลกิ โอ้ยิงไปเถอะ อือหือ เคนนี่มันยังไงเนี่ย โอเคสำหรับเกมที่2เนี่ยเราจบกันไปที่24นะท่านผู้ชม ถือว่าเยอะเลยนะ เพิ่มมา 2-3 จุดนะเอ้ย เพิ่มมาประมาณ5จุดนะท่านผู้ชมถือว่าโอเคเลยนะไปเดี๋ยวเราไปต่อเกมที่3 กันเลยท่านผู้ชมฮะเรามาอยู่กันในเกมที่3กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมมาเดี๋ยวเราเอา
โอเคครับเลยไป
ฮาปี้เนาะ เหมือนเดิมนะ เดี๋ยวเรายึดจุดก่อน จุดที่25นะ <laughs> เดี๋ยว มายังไงเนี่ย ได้ไหม โหไม่ได้นะท่านผู้ชม เราทำอะไรกับอันนี้ไม่ได้เลยนะ ยึดจุดนี้เราต้องบินยิงเขาอย่างเดียวเลย โอเค26แล้วนะ ปล่อยเขายึดได้เยอะก่อน ยังไงดีเพื่อน เดี๋ยว โอเค เราได้26อยู่นะ คูลี่สวย แจ๋วครับ สวยเพื่อน จุดตรงกลางนี้เราเดี๋ยวเราหาจังหวะยึดนะ ยิงอัดเลย เรียบร้อยท่านผู้ชมจุดที่27นะ โอเค เสียดายไม่ได้เกาะเลยเมื่อกี้ อะไรนะ มูกิแจ๋ว เราโดนล็อกนะท่านผู้ชม ไปได้ไหมไปได้ไหม โอ้โหได้อยู่ มานี่มา โอ้โหโคตรเบาท่านผู้ชม ยิงอิมูกิไม่เข้าเลยนะ เรียบร้อยนะ มาตัวนี้บ้างดีกว่า เฮนเรียนะ ถ้าเดกอนมันโอ้โหเดกอน ตายเถอะ เกินไปเดกอนเกิน ฮะ เดกอนเดกอนเวอร์เวอร์ลาเวอร์ลาเดกอน <laughs> ยิงไม่เข้าเลยสิ โอเคจุดที่28นะ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว ไปเพื่อนบุกเลย โอเคเพื่อนบุก 18แล้วอ่ะงั้นอยู่ต่อเลย29โอเคงั้นเราออกไงเนี่ย มันก็ยืนสู้ไปเลยสิครับ ออกไม่ได้แล้วท่านผู้ชม เรียบร้อยมา เอาไททันมาบ้าง โหท่านผู้ชม เลือดนี้ผัดกันเด้งเลยนะ โอ้โหแต่เราสู้เขาไม่ได้จริงๆ damage เขาเยอะกว่ามากเลยนะ อ่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์กัน18แล้ว28แล้ว จุดที่29 29ขอ29ได้ไหม โอเค29 30 30ได้ไหม โอเคไม่มีใครมานะ โอเค จุดที่30เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอ้บ้านเราวุ่นวายมาก จุดที่31ไหม โอเค จุดที่31นะ ไป เราต้องยึดคืนให้ได้นะ พอดีเลย โอเค31แล้วนะ แจ๋วเพื่อน โอ้โห งั้นเดี๋ยวเราไปยึดบ้านดีกว่า32โอเค33ไหมเอ่ย โอเค33นะท่านผู้ชม ตรงนู้นก็ของเราอยู่นะ33โหเราเดินผ่านนี้เลยนะ เดินกวนประสาทเขาดีกว่าท่านผู้ชม ไปแล้วจ้า34ไหม เฮ้ยไม่34นะท่านผู้ชม นี่แหละความโกงของสกายลอต มาเถอะ ขออีกนิดนึงไม่ได้หรอ เราเหลือตัวเดียวแล้วนะ เรียบร้อยนะผู้ชมในเกมที่3เนี่ยเรายึดไปเยอะมากเลยนะ ได้33จุดเลยนะท่านผู้ชมถือว่าเยอะมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูสกอร์รวมกันนะ โอเคทำ damage ไปทั้งหมด2ล้านเย้เราขึ้นราง master แล้วนะนี่จะได้ของประมาณนี้เลยท่านผู้ชม โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยใครที่ติดตามมาถึงตรงนี้เนี่ยก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผม โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะกด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผม ไว้ไงคลิปหน้าเนี่ยได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ฟังนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับบ๊ายบาย